จะได้ไปไหมล่ะวันเนี้ย วีละหนึ่งวี
หนูไม่พาหลงหรอก
ถ้าเราไปผิดสถานีจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยเลยนะ
จะรอดไหมรอบนี้ ไม่เอาอีกแล้ว สรุปว่าหลงไหม
เรามาทำอะไรอ่ะ
การจะเกิดแต่หนูคุมกำเนิดไว้ก่อน
นิลินดาพาเช็คอิน กับตอน 1 วัน 1000 เหตุการณ์
อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยานในการรับชม
นิลินดา ไปไหนคะวันนี้
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
โตแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าโตหรือเปล่า วันนี้นิลินดาจะพาไปไหนคะ
พาไปสยอง
สยอง
พาไปสยอง
พาไปสยอง อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เอ็กซ์ไซส์
อ่ะ ไม่เคยจะอยู่นิ่งอ่ะ ดุกดิกดุกดิก รถไฟมันไม่หายไปไหนเนาะวิ่งทำไม จะไปสถานีไหน
สถานี สุขุมวิท
อ่ะ ไป
นี่นะคะ ก็ใส่เงินตรงนี้ รับดิ รับหนูสิ ทำไมไม่ให้อ่ะ
ตู้ยังไม่อยากเอาเงินนะคิดดูอ่ะ จะได้ไปไหมล่ะวันเนี้ย วีละหนึ่งวีละหนึ่ง เปลี่ยนตู้เหรอ
ตู้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่บริการ MRT
สรุปเมื่อกี้ตู้ไม่สำเร็จอ่ะ
เพราะว่าแบงค์500ไง สวัสดีค่ะ ไปสุขุมวิทค่ะ กี่ท่านคะ สี่ค่ะ ค่ะ ทั้งหมด 96 ค่ะพลัง 20นะคะกลับมา500 บาท
สุดท้ายก็ต้องมาพึ่งพิงตรงนี้ ตู้ไม่รอด
ใช่หนูไม่เคยทำตู้ได้เลยอ่ะ หนูก็มีความหวังอ่ะ โอ้
ทำตาหวานใส่เขาอีก ยิ้มหวานใส่เขาอีก
นะคะ มือมันเล็กอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีสุขุมวิทนะคะ เอาไป หนูไม่พาหลงหรอก
ลงมาวันเนี้ย
ไม่
ไม่รู้
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เราจะไป BL 22กันแล้วก็มันจะมีที่เขียวๆขึ้นทับ BL 22ตรงนั้นก็คือเป็น BTS เราต้องไปต่อ BTS แล้วก็ไปลงสยาม
ถ้าเราไปผิดสถานีจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
จะรู้เดี๋ยวก็รู้
หนูไม่เคยพาหลง
ไม่เคยครั้งเดียว
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยครั้งเดียว
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่อโศกอเศร้าอเหงาอเซ็ง
จริงจังอ่ะ ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นด้วยอะ
ว่าหนูทำไม่ถูกอ่ะ
ไม่เอาอีกแล้ว
อุ้ยมันกิน
ได้ไหม นี่แบบนี้ สารเขานะ
<laughs> แล้วเราไปไหนต่อ
ไปเข้าไปนู่น สุดท้ายก็ใช้ตู้สำเร็จอะ สำเร็จสักที
ไปนะคะ มันไปลงสยามแล้วค่ะ นี้นะคะเราก็มารออยู่ที่ชานชาลานะคะ แล้วเราก็มาทางคูคตนะคะเพื่อที่จะต่อสถานีถัดไปคือสถานีนานาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สยามนะคะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
สรุปว่าหลงไหม
ไม่ได้หลงใครเดินไม่ถูก
<laughs> สรุปว่าหลงอะเอาดีๆไม่หลง
ไม่หลงหนูไม่เคยหลง ไม่เคยหลงเลย
เดินขึ้นบันไดเนี่ยมาประมาณ2 รอบ เอาอะไรมาไม่หลงก้อน
แค่พาพี่ออกกำลังกาย ไม่เคยหลง
ไม่ได้หลง ไม่ได้หลงเท่ากับ
หลงแหละ
ยอมรับเถอะว่าหลง
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สยามสแควร์แล้วนะคะ แล้วก็บอกเลยเป็นการมาครั้งแรกคนเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญมุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอะไรที่เราชอบมากๆวงดนตรีมีหลายวงมาก มีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ยังมีตรงนี้เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะว่าเราจะมาทำอะไรกันนี่ เรามาทำอะไรอ่ะ เรามาทำอะไร
ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับระหว่างทางแล้วก็
มาเอาของฟรีละหนึ่ง
เราต้องลองเราต้องลอง
เอาไม่ออกอ่ะ
มันน่าจะเป็นอะไรที่มันเย็นๆอ่ะเพราะว่า
น่าจะเย็นแหละ ดูชื่อก็รู้แล้วล่ะ กินแล้วเหรอ
กะจะเกิดแต่ฝนคุมกันเนิด เอา
เอาใหม่
กะจะเกิดแต่ฝนคุมกำเนิดไว้ก่อน
นิลินดา มากับฝนทุกจากเมื่อกี้รองเท้าส้นสูงสวยๆ เออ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 อย่างได้อย่างได้อย่าไปกลัว มันเป็นยังไง เศร้าอะ
เราอ่ะ
จะเอาตำนานทุกที่เลยเหรอ คราวที่แล้ว
สยามไม่จริงใจอ่ะ
คราวที่แล้วก็อะไรนะล้ม
ล้มที่จ๊อดแฟร์
ล้มที่จอร์จแฟร์รอบนี้มาสยาม
สยามไม่จริงใจโอ้โหเม็ดฝนหยดใส่มือด้วย
ฝนตก
โอ้โหไม่ต้องบอกเราขนาดนี้ก็ได้
ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้เรามาถึง MRT ห้วยขวางแล้วก็นั่งรถตุ๊กๆเพื่อกลับเรียบร้อยแล้วค่ะฝนก็ยังตกอยู่ เสียดายมากๆเลยวันนี้นะคะ ไปสยามถามว่า ได้เที่ยวไหมก็ได้เที่ยวนั่นแหละ แล้วก็ได้รูปสวยๆมาด้วยเดี๋ยวไปรอชมกันนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ช็อต feel เวอร์เดินมา <laughs> สวยๆอยู่ดีๆขอร้อง
พี่แล้วคนดูหนูว่าเขาร้องล่ะ
หมดกันความสวย
มันเอาออกยังไงอะ
ตัดแว่นทิ้งไหมล่ะถ้างั้นอะตัดหรือตัดหัวไปเลยไหม
นี่
จะเลือกตัดอะไรอะเลือกมา
ตั้งใจ
อุ้ย
มันเจ็บที่ต้องถอยออกมาทั้งที่ก็ยังรักอยู่